ก็ฮัลโหลก็สวัสดีที่ซื้อลำไยจากนอกโลกวันนี้อยู่กับช่องน้ำโมมวยไทยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้านินอยู่สบายมากเลยใช่ไหมครับ
สบายมากเลยถ้าไม่มีนโมมวยไทยเนี่ย
เหรอครับอ๋อเหรอครับผมจะเป็นสัมภเวสีนะครับ
อืม
โอเคนะท่านผู้ชม งอนะครับ ผมนี่นั่นเอง
แปลว่าอะไรสัมภเวสีรู้ไหมเนี่ย
นั่นเองนะครับนั่นเอง น่ารักนะครับท่านผู้ชม นี่
หน้าหรือกะละมัง
นั่นนะครับท่านผู้ชม
อืม
นิ่มๆเลยนะอันนี้เขาจะนอนสักพักนะครับงีบ
คนอื่นนะเขาเข้าใจว่าโอ้น้ำโมนี่รักน้ำนั่นเองมากเลย อุ้ยปลื้ม
ปลื้มเลยนะ
ใครพูด
เป็นวันที่เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับท่านผู้ชม
ลูกชายนี่รักน้ามากเลย
รักแม่บ้างด้วย รักแม่ด้วย
ไม่รักแม่เลยรักนะ
รักแต่น้านะอันนี้ก็แม่นะครับกำลังเตรียมของนะครับท่านผู้ชม
ไม่อิจฉาหรอก
บอกเขาไม่ต้องมาอิจฉาหรอก
เดี๋ยวกำลังเตรียมของนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มาใกล้ๆเดี๋ยวเขาก็ไปรักเอง
เดี๋ยวใครเข้าไปรักเองนะ นี่นะครับของลุก ก็ขออภัย
สัมภเวสีแปลว่าอะไร
เจ้ากรรมนายเวรที่ชาติที่แล้ว นั้นเราได้
โอ้ยน้ำโม
บรรยากาศนะคะ
ไม่จะมาถ่ายหน้านะนีมทำไมเนี่ย
ไม่แล้วกระเป๋านี้จะใส่อะไรอ่ะ
มุมไทย
ไม่รู้มันเหลืออะไรก็ใส่
นี่ก็จะเป็นของอาหารนะครับที่กินรองท้องแล้วก็ประมาณนี้เลยนะฮะ
เหลือพวกครีมโลชั่นอะนะ แตกไหม
มาม่าแกงเขียวหวานนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วนะครับถั่วลันเตาอุ้ยไม่ใช่ นี่คือน้ำโซดานะครับ
น้ำเนิ้ม
เลมอนโซดา เลมอนโซดานะท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นข้าวของที่เขาเตรียมแล้วนะครับ
กระเป๋าเลยได้ไหมกระเป๋าเลยได้ไหม
นมไทยเดนมาร์กนะครับ
จะเก็บเงินเนี้ย เอาเราดู
เป๊ปซี่
ดูสิดูรายการสิ
แอปเปิ้ลหนึ่งลูกนะฮะแล้วก็จากูซี่แล้วก็น้ำที่มันแหวกกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิ
นี่ไง beach bag 1,100
ดอีกครั้งใช่ไหม เปิดยังไงวะน่ะ
เอาไปไหมล่ะ
บาส รองเท้า slipper ก็ห้ามนะ250
เฮ้ยมันหมุนยังไงอ่ะ
ไดรเหรอไดรโอเค
ยังไงวะ ไม่ต้องเปิดแล้วนะท่านผู้ชม นะครับ ประมาณนี้นะครับห้องพัดลมก็มีเดี๋ยวผม จะเปิดให้ดูนะครับพัดลมใช่ไหมเพื่อความเย็นนะครับเพื่อความเย็นเลยคือให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ไม่ต้องเปิด ไม่ต้องเปิด
คือความเด่นของมันคือเบอร์1นะครับมันจะแรงมากเลย
ท่านผู้ชมไม่ต้องเปิดจะเปิดทำไม
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ท่านผู้ชมคนที่ถ่ายนะ
จะหนาว แอ
นี่คือเบอร์1นะครับท่านผู้ชมอย่าไปสนใจนะเลยผมจะเป็นสัมภเวสีต่อไปเบอร์2ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นเบอร์กลางๆนะ
ร์ ทำไมเบอร์สาม
เบอร์ 3เบอร์ 3 มันจะแบบ
ทำไมเบอร์สามมันเบาเหรอ
เบอร์3มันจะแบบเบาขึ้นนะท่านผู้ชมมันสลับนะครับ เห็นไหม เห็นความเบาของมันไหมท่านผู้ชม ผมจะปิดมันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นรหัสตู้เซฟนะครับรหัสอะไรเนี่ย5562นะครับเป็นตู้เซฟนะเนี่ยเฮ้ยผมสามารถกดอะไรก็ได้แต่อย่าห้ามกดเล่นนี่นะครับเป็นรหัสนะครับรหัสนะ รหัสของโรงแรมของเขานะครับก็จะมาประมาณลงประมาณนี้เลยนะ อ่างจากุซี่กับอ่างอีก2อันนะครับอ่างเป็นรีวิวบรรยากาศ ถ้า เรามีสงสัยอะไรโทรได้เลย24ชั่วโมงนะครับผมก็ไม่รู้เบอร์อะไรนะแต่ห้ามโทรแล้วกันนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอไปที่เน็ตหน่อยนะเพราะว่าเปิด บางจุดไม่มีสัญญาณ
นะ นี่แน่นั่งคุยลูกค้าไป สวัสดีตากล้องหน่อยครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตากล้องไว้
สวัสดี
สวัสดีค่ะตากล้องค่ะ
โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมโอ้โหทำไมผม
อ้าวไม่ใช่สวัสดีนโมเหรอ
สวัสดีด้วย ยาม
สวัสดีค่ะนโมมวยไทยฮิว
ฮิว <laughs> คือจริงๆช่องนโมมวยไทยคนก็ถามมาว่านโมมวยไทยทำไมไม่ทำเกี่ยวกับมวยไทยนะท่านผู้ชม
ใช่ มันก็น่าอย่างนั้นอ่ะเนาะ
ก็ผมเล่าไปแล้วนะครับ มวยไทยมาจากแรด
เออหยุดเลยหยุดเลยมาทำคุ้มมา
ในเกม ROV นะคะท่านผู้ชมนะครับอาชีพกรนะครับท่านผู้ชม
ไม่หมดเวลา
นะครับนี่นะ
มา
ถ่ายก่อนท่านผู้ชมครับ
อย่ามานอกเรื่องไม่งั้นไม่ต้องขึ้นเครื่องเลยนะอยู่นี่เลย
ใช่นะคะรองเท้าแตะ
บอกก่อนเลย
ครีมนะที่จะเขียนไปเดี๋ยวอัดคลิปก่อน
มาครับมา
ครีมที่จะเขียนไปนะเจลย้อมผม
พัดลมกลับบ้านไปด้วย
นะครับนีเวียนะครับนีเวียอะไรเนี่ย
เออเขาให้อั ปเดต FastTrack
ที่กิ้งลูกกิ้งนะครับ นี่นะครับออเทอร์โปรเจกต์นะครับอันนี้คือแป้งเด็กนะครับ ที่จะเตรียมไปนะครับโซฟี่นะครับ
เอ๊ะ ต้องหาถุงพลาสติกใส่อะทำไงดีเนี่ย
นะ
ถุงมีอีกไหม
ดิสโตนนะครับโดฟนะครับโดฟนี่ไงโดฟเจอแล้วโดฟนะ
ถุงขยะ
คือน้าผมแพ้โดฟเพราะมันจะมีรังแคนะครับท่านผู้ชม
อ้าวไม่เห็นมันจะให้อัพเลยตัวเอง
เคลียร์นะครับเคลียร์
ผิดวันปะเนี่ย
cotton bud
ก็เขาสั่งมาในเมลอะก็ตามนั้นแหละ
นะ
วันที่เท่าไหร่อัพอ่ะ
แปรงสีฟัน 3แท่งนะครับที่หวีผม
ฮะ สั่งให้อัพเมื่อไหร่อะเหรอ
ยาสีฟันเทพไทยกระดาษทิชชู่
ก็ลบแล้วก็ อัพใหม่ดิ
จะรีวิวให้หมดเลยนะครับ
ลบแอปไปดิ
นี่ก็จะเป็นโทรศัพท์แม่นี่
จะขอถุงพลาสติกหน่อย
แม สสำรองนะครับจะเป็นใส่เลยนะครับกันโควิด -19 นะ
ก็ได้
ท่านผู้ชม นี่ไงเรามองจากนี้ได้ด้วย ท่านผู้ชมนะ
ยังไม่มาเลยเวอร์ชัน
ก็ประมาณนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูในเน็ต
นี่ก็จะเป็นแว่นตานะครับ กันแดดนะครับ เจลแอลกอฮอล์3อันที่คนแจกให้อันนี้ก็เป็นคู่มอง แล้วนี่ก็จะเตรียมของไปนะครับกลับโคราชนะ
พอแล้วครับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะพลาด
บ้านได้แล้วครับเดี๋ยวเขาก็จะรู้หรอกว่าเป็นเด็กที่หมักหมมกันบ้าน
นะครับ ท่านผู้ชมก็
ไม่น่าติดตาม
ผมเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าคู่มองมันทำอย่างไร เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะ คู่มองนี่นะครับ ผมยังไม่ได้ทำวันที่13 12 นะครับ
นะโมมาแปรงฟันก่อนครับ
ครับท่านผู้ชมนี่นะ
มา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 
ครับ13 เดือน 5นะครับ ท่านผู้ชมมันทำอย่างไรนะครับ
โมก็อัพไปเลยก็ได้นะ
การคูณเศษส่วนบทที่2นะครับ คูณกันอย่างนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวอธิบายข้อที่ผมทำก่อน ครับ4ตัดนะครับ4 1 4 4 4 16 4 1ตัดเหลือ1ตัด6 16เหลือ4นะครับ
อ๋อยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ท่านผู้ชมนะ1กับ4 9ส่วน4เท่ากับ1เศษ1ส่วน5ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอเก็บการบ้านคู่มองก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวอยากรู้ใช่ไหมว่าอันนี้มัน
บอกเขามาเอาเหรอหรือมาเอาเองไม่เขาบอกว่า 4 โมงเขาจะมาเอา
ทำอย่างไรก็สามารถกด subscribe หรือกด
ไม่ต้องเอาไปอ่าน
คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ว่าจะให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ คือส่วนใหญ่ผมจะคิดเองทำเองนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ